สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนชักโครกค่ะ ชักโครกตัวใหม่นะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ ส่วนชักโครกตัวเก่านะคะ ก็จะตั้งชิดติดผนังจนเกินไปค่ะเราไม่สามารถที่จะติดตั้งชักโครกตัวใหม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ ช่างก็จะสกัดเอาชักโครกตัวเดิมออกค่ะ วิธีการสกัดก็สกัดไม่ยากนะคะเราจะใช้ไขควงหรือสิ่วปากแบนนะคะ กับค้อนสกัดออกแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ยกออกอย่างง่ายดายนะคะ เมื่อยกชักโครกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ทำความสะอาดค่ะ จะสังเกตได้ว่า รูเดิมของชักโครกนะคะ ก็จะอยู่ชิดติดผนังจนเกินไปค่ะ เราจะทำการสกัด ปูนออกนะคะ ปูนเดิมก็จะเป็นปูนกาว สำหรับยาแนวกระเบื้องค่ะ ปูนกาวหรือว่าปูนเค็มนะคะ ที่ทำการติดตั้งชักโครกแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความ ยึดติดแน่นทนทานเลยค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น็อตขันด้านข้างของชักโครกลงไปอีกค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหา ปากท่อ PVC ที่ ชิดติดผนังจนเกินไปนะคะ ช่างก็จะทำการ เจาะปูนออกค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการ ต่อท่อและวางท่อใหม่นะคะ
เก่าไว้อยู่บ่ได้ละ
หลังจากที่เราทำการตัดแต่งปากท่อเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ข้องอ 90 ขนาด 3 นิ้ว 2 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีท่อขนาด 3 นิ้วความยาว 5 เซนติเมตรอีก 1 ตัวค่ะ เราจะทำการตัดท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วนะคะ ความยาวประมาณ 5 เซนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการสวมกับข้องอ 90 แบบนี้นะคะ โดยเราจะหันปากท่อไปคนละทางกันค่ะ ปากท่อด้านหนึ่งก็จะอยู่ด้านบนค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะนำมาวาง กับท่อเดิมที่เรามีนะคะ ท่อ PVC ดั้งเดิมนะคะ ก็จะเป็นขนาด 4 นิ้วนะคะเราก็จะทำการ สวมท่อขนาด 3 นิ้วลงแบบนี้พอดีค่ะ สำหรับปากท่อด้านบนนะคะ ก็จะมี ความสูงกว่าพื้นนะคะ เราจะทำการตัดแต่งค่ะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งนะคะ เครื่องมือที่ใช้ตัดท่อ PVC นะคะ ก็จะเป็น หินเจียและใบตัดปูนขนาด 4 นิ้วค่ะ
อืมว่าไปแล้ว
เมื่อตัดแต่งปากท่อเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะของปากท่อก็จะเสมอกับ พื้นห้องน้ำพอดีค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการผสมปูนค่ะ
ขอพอดีหัวนึงนะ
ปูนที่เราใช้ผสมนะคะ
เลยมาไปหัวจะบอกมัน
ก็จะเป็นปูนสำเร็จรูปค่ะแค่ผสมน้ำก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้ปูนกาวหรือเป็นปูนซีเมนต์สำหรับงานก่อฉาบธรรมดาก็ได้นะคะ
หัวมันซื้อเองครับ คนละอย่างเลย
ทำการผสมน้ำให้เข้ากันค่ะ การผสมน้ำนะคะ ก็จะผสมในลักษณะที่เหนียวข้นนิดนึงนะคะ เราจะนำปูนที่ผสมแล้วนะคะ มาทำการตกแต่ง โดยรอบปากท่อแบบนี้ค่ะ สำหรับงานเปลี่ยนชักโครกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบส้วมนั่งยองเปลี่ยนเป็นชักโครกแบบกดน้ำหรือแบบนั่งลาดนะคะ งานนี้ก็จะไม่ค่อยจะมีช่างทำเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากนะคะก็จะมีความ สกปรกแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงค่ะ ช่างต้องใช้ความอดทนในการทำงานจริงๆนะคะ สำหรับค่าแรงและติดตั้งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ตัวละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะคะ หลังจากที่เราทำการโบกปูนด้านข้าง ของ ท่อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการวางท่อให้ได้ระดับน้ำค่ะ จากนั้นก็จะทำการโบกปูนทับแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเทคนิคการทำของแต่ละช่างนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานด้วยนะคะ เราก็จะโบกปูนในรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการติดตั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชักโครกตัวใหม่ของคอตโต้นะคะ ราคาของชักโครกตัวนี้จะอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ วิธีการก่อนที่จะทำการติดตั้งนะคะ ช่างได้ยกชักโครกมาวางแล้วทำการขีดเส้นโดยรอบแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ แม่น้องซันก็ถ่ายทำไม่ทันค่ะ เมื่อขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตักปูนมาวางโดยรอบแบบนี้ค่ะ เราก็จะวางปูน จนทั่วจนรอบจนมั่นใจว่าจะ ไม่มีน้ำที่สามารถซึมลอดผ่านได้นะคะ ขั้นตอนก็จะตัดไปอย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจาก กลับมาแล้วถ่ายทำไม่ทันค่ะ หลังจากที่เรา วางปูนติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยก ตัวชักโครกขึ้นมาวางค่ะ โดยจะวางปากท่อแล้วก็ ปากชักโครกด้านล่างนะคะ ให้ตรงกันค่ะ จากนั้นก็จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็จะลูบ ปูนส่วนที่เกินออกมานะคะ เมื่อปูนแห้งแล้วนะคะ เราสามารถใช้กาวยาแนวหรือว่าซิลิโคน ทำการยาโดยรอบฐานของชักโครกได้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้ปานนี้ครับ เออ